ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมที่มาเฮ็ดปลาราดพริกครับปลานิลราดพริกครับวัตถุดิบก็นี่ปลานิลนะครับ พริก น้ำตาลมะพร้าว อันนี้คือน้ำมะขามครับน้ำมะขามเปียก กระเทียมครับ น้ำปลาครับเดี๋ยวเราไปทอดปลากันครับ เอาน้ำมันลง ให้เดือดครับเอาปลาลงเลยครับ เอาปลา ปะแป้งโกกีเล็กน้อยนะครับเพื่อบ่ให้มันติดครับ กระทะ ไฟกลางนะครับ ไฟกลางครับ แช่ข้างล่างหน่อยเพื่อกัน ติดกระทะ ให้มันสุกด้านเดียวเลยนะครับเดี๋ยวค่อยพลิกครับ ความแตกต่าง พลิกกลับด้านครับ โอ้ เหลืองสวยนะพี่น้อง สีสันสวยเลยครับ พอปลาสุกแล้ว ตักปลาขึ้นเลยครับ ว้าพี่น้องเหลืองสวย เอาปลาไปพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปมาเฮ็ดน้ำราดกันครับเอาน้ำมันลงครับ เทียม พริก เจียวเลยครับ เจียวให้หอมเลยพี่น้อง พอเจียวให้หอมแล้ว เอาน้ำลงเลยครับ ตามด้วยน้ำตาล มะพร้าวครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกพี่น้อง น้ำปลาครับ เคี่ยวเลยครับ พอน้ำราดแล้วเคี่ยว เหนียวแล้วครับ เฮาสิชิมเด้อพี่น้อง บัดนี้ รสชาติสิเป็นจั่งใด หวาน เค็ม เปรี้ยว สามรสพี่น้อง ปิดไฟ ไปราดน้ำกัน เทน้ำราดลงเลยครับ ราดฉ่ำๆ เลย แต่งได้ ปุ๊บ หน้าตามันก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ ปลานิลราดพริก มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้แซ่บๆ ข้าวสวยร้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง พี่น้อง ขอบคุณทุกคนในการรับชม ฝากช่องเลยเด้อครับ ฮักนะ ชัดเจน ฮักนะ ชัดเจน เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ครับ สวัสดีครับ